หอม สวายเรียงถั่วทอดนะคะ เสร็จเลย
ไม่ไป
40 บาท อร่อยมาก โดยเฉพาะตือคาโคหรือว่าขนมขาหมู จิ้มแบบนี้เลย
จินทอด มาซื้อจินทอด
ไหน
ดูจินทอด ไปได้
นี่โดนป้ายยา โดนป้ายยาค่ะ